ทันด้วยจริงๆค่ะ
อีกหนึ่งจุด
แล้วหลบยังไงก่อน
เละเลยนะ
แหลก
อีกหนึ่งจุดพาไปดูในพื้นที่จังหวัดระยองเป็นรถเก๋ง2คันชนกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นพากันตกคูไปเลยปรากฏว่าไอ้คันที่ชนน่ะมีหนูน้อย2ขวบนั่งมาด้วยครับ
ใดๆก็อาจ จะตายไปด้วยเหมือนกัน
โอ้โหต้องชดใช้ให้หนักเลยนะอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะไอ้รถบรรทุกเล็กคันนี้มีความผิดตามกฎหมาย
รถที่เฮียนะขับของเขามาก็ต้องชดใช้เขาด้วย
ใช่
ครับ
ส่วนรถคันขาวที่ไปอัดเขานั่นน่ะจ่ายค่าตกใจให้เขาด้วยนะแล้วคนจะไปใช้ชีวิตสมมติว่าถ้าบ้านนะเขามีรถแค่คันเดียวอ่ะไปทำงานยังไงต่อรถพังขนาดนั้น
ฮะ
ขับรถต้องนึกถึงคนอื่นด้วยนะคะอย่างน้อยๆดูความปลอดภัยเป็นที่ตั้งไว้ก่อนเลยค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์แบบย้อนศรบางครั้งบางครานะรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้อยากจะว่านะเอาจริง ขี่ย้อนมาไม่ได้กลัวตายเลยนะเคยเจอไหม
เรากลัวเขามากกว่า
ใช่ไหมเราอะกลัวว่าเขาจะตายแต่เขาว่าขี่มาไม่ได้กลัวตายเลยแล้วครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าเขากลัวหรือเปล่าแต่เขาได้สัมผัสความตายค่ะ แล้วแม่ก็เลยรีบมาตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็นำร่างน้องขึ้นมาได้แล้วนะคะ
ฮะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ
นี่ไงถึงได้บอกนะถ้าพ่อแม่เตือนที่เขาไม่อยากให้หนูไปเล่นน่ะถ้าเช้านี้มีเด็กๆดูพี่อยู่นะลูกนะ
ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่พ่อแม่เขาเป็นห่วงจริงๆเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ใช่สัปดาห์นี้หยุดยาวด้วยนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ดูแลบุตรหลานให้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่าให้อยู่ใกล้น้ำก็จะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยอมรินทร์ทีวีของเราเนี่ยคุณผู้ชมเป็นสถานีข่าวที่ตั้งอยู่ฝั่งธนบุรีอยากจะเตือนพี่ต้นเนี่ยเป็นการส่วนตัวเลยหล่อเกินไงแล้วอย่าไปเที่ยวสุ่มสี่สุ่มห้านะว่าฝั่งธนเนี่ย
เหรอ ไปเทียบกับใครเหรอ
ฮะ
เทียบกับใคร
อ้าว
เอา
ณเดชน์
ในกลุ่มเขาอะ
โอ้โห ไอ้ที่พูดเมื่อกี้นี่คือ
ไอ้นี่ก็มันหน้าเลย
ที่บอกว่าหล่อไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมฮะฝั่งธนเนี่ยมันร้ายอันตรายเพราะถ้าหล่อเกินไปอาจจะโดนคนหมั่นไส้ได้เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกกลางกรุงจุดนี้นะครับวัยรุ่นถูกกลุ่มคู่อริไล่ยิงกลางเมืองเลยครับแล้ววงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ครั้งนี้ไปสอบถามวัยรุ่นคนที่เป็นคนที่โดนไล่ยิงเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สันนิษฐานว่าผมน่าจะหน้าตาหล่อเกินไปเขาก็เลยหมั่นไส้ครับ
ใช่ฮะ
พูดถึงเรื่องของน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัยไหนไว้ใจไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเสมอเลยอย่างเหตุการณ์นี้วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานวันเสาร์ค่ะเอาเป็นอุทาหรณ์มาฝากบอกเอาไว้กับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนถ้าพ่อแม่เตือนอย่าไปเล่นน้ำฟังเขาเถอะลูกเพราะว่าครั้งนี้นะคะมีลูกชายวัย14 ปีแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปเล่นน้ำเนี่ยอย่าไปกับเพื่อนลูกขโมยมอเตอร์ไซค์หนีไปเล่นน้ำโดยที่แม่ไม่รู้เรื่องรู้อีกทีรับสายเพื่อนเพื่อนบอกว่าแม่น้องจมน้ำหายไปยังหาไม่เจอค่ะ และนี่คือคุณพ่อค่ะคุณผู้ชม
คุยกับลูกล่ะ
ปวดกลับมาเลิกลงดินมีไหม
ไปไหนอีก
ไม่ต้องมีเลิกแล้ว
ไม่มีเหรอ
มีไม่ได้
ต้องมีเลิกแล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้วช่วงหน้ากลับมาดูคุณลุงคนนี้หน่อยความรักเมียมันทำให้เขาน้อยใจถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยจุดไฟเผาบ้านเลยเหรอแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอะลุง
น้ำไม่ฉายหน่อยยืมไม่ฉายหน่อยเขาปีนอยู่นี่ยืมไม่ฉายหน่อย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อยากได้มือถือซัมซุงสักเครื่องแต่ไม่มีบัตรเครดิตอ่ะพี่
ผ่อนกับ Samsung Finance Plus ได้จ้ะไม่ใช้เอกสารอะไรเลยใช้บัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติไวใน3นาทีเสร็จปั๊บรับเครื่องเลย Samsung Finance Plus ผ่อนง่าย
แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว
ว้าว
หน้ามันเป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้คู่ไหนดี
คู่เราเลย
เซรั่มขิงดำช่วยคุมมันช่วยลดสาเหตุการอุดตันผิว
กันแดดเมลอนช่วยปกป้องผิวจาก UV อย่างอ่อนโยน
bye bye วงจรสิว
เผยผิวดูเนียนใสจากจุฬาเฮิร์บ
พ่อหนูติดหมอศิริราช
ไม่กลัวเหนื่อยเหรอลูก
ไม่เหนื่อยหรอกพ่อหนูทำได้
เพราะที่นี่คุณจะได้เรียนได้เล่นได้เป็นหมอในแบบที่คุณอยากเป็นศิริราชพร้อมสร้างบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพสู่สังคม
ทีมเคน by MEA ตอบสนองทุกความต้องการด้านไฟฟ้า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ถามมืออาชีพถามเคน by MEA จากการไฟฟ้านครหลวงติดต่อ ken.nea.or.th
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
โรแบ็กลดหนักประหยัดจริง เพราะเราคือตัวจริงช็อปแบรนด์ดังล็อตใหม่กว่า 1,000 รายการ ดอกบัวตองหัวข้าวหอมมะลิ 175 บาท ลักครีมอาบน้ำแพ็คคู่ 159 บาท เป๊ปซี่และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล 34 บาท โรแบ็กลดหนักประหยัดจริง วันนี้ถึง 5 มิถุนายนนี้
โอ้ยจุ๊บจิ๊บ
ปัญหาจุ๊บจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลายด้วยคอเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียบอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บ
สวัสดีครับ เฮ้ยนั่น KFC
KFC Sanders Hit Bucket 199 บาท ถึง 26 มิถุนายนนี้
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายรสชาหมักคอมบูชาอร่อยลองเลย
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆ ให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยขจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน 4 สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชาอร่อย ลองเลย
อยากผิวดูใส เห็นผลจริง ลองวาสลีนกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน boost ผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซี10 เท่า ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน ผิวดูใสออร่า ต้องวาสลีนกลูต้าท้าลอง
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
ใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดอย่างว้าวเลย
เมืองนอกอะดิ
ไม่ เมืองไทย
โอ๊ย เข้าไม่ถึงหรอก
ถึงสิศิริราชไง
ปังเวอร์
ศิริราชพร้อม บริการดูแลรักษาปกป้องสุขภาวะของคนไทย
ใหม่ไฮยีน Forever Young ค้นพบความหอมพิเศษ สดใสกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี Forever Young Boost เพิ่มความหอม ยาวนาน สนุกสดใสได้ทั้งวัน ใหม่ไฮยีน Forever Young
Fisherman's Friend กลิ่น citrus สดชื่นเติมเต็ม เข้มไม่เหมือนใคร เติมความ fresh ไปอีกนิด กลิ่น citrus หอมสดชื่นเต็มอารมณ์ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิดนะ
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สนับสนุนโดย Amado Face Golden 24K Ginseng Mask Bucket มาสก์สีทองมาเป็นถัง ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Air Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
8:31 นาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้มาดูเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคือลุงเนี่ยมีปากเสียงกับเมียปรากฏเมียก็ไม่อยากจะอยู่ด้วยหอบลูกหนีออกไปทีนี้ลุงเครียดเลยครับพอเครียดปุ๊บแทนที่จะระบายความเครียดด้วยวิธีที่มันสร้างสรรค์กลับจุดไฟเผาห้องเช่าตัวเองแล้วมันก็ลามไปยังห้องอื่นๆครับรอบนี้ลุงเกือบจะเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเหมือนกันครับ
คือบางคนเขาไม่ได้อยากสึกไม่อยากบวชแต่เขาต้องบวชเพราะความจำเป็นก็เลยอยากสึกออกมาแต่งานนี้กลับกลายเป็นว่าอยากจะสึกรอเลิกไม่ได้เลิกก็เลยเลิกรอผูกคอจะฆ่าตัวตายแทนฮะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้ติดตามไหมคะความอลังการของบรรดาพี่ๆเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะแล้วก็ LGBTQ+ มีอีกไหม
มีเป็นยาวเลย
LGBTQIA+
โอ้โห ยาวมากเลยซึ่งพี่ๆเขามารวมตัวกันนะคะสมกับการเป็นงาน Pride Month จริงๆคุณผู้ชมแล้วงานนี้ตัวแม่ออกมาร่อนด้วยค่ะ